ตั้งไม่
นี่จะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้วนะคะ พาดไปสิคะพาดไปค่ะพาดไป พาดมานะคะ นี่นี่จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
เมฆมันเมฆมันหนาไปหน่อย
ขึ้นยังอ่ะ พาดไป จะไปถ่ายก็แล้ว หนาวอ่ะหนาวมากเลย ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เป็นดวงเลย เห็นแต่เป็นแสง
กำลังมา
ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
ตรงเนี้ยค่ะ
นั่นแหละ
ยังไม่ขึ้น ค่ะ หมดแล้วมั้ง การ์ดเต็มก่อนแล้วมั้ง
เอาไว้ก่อน
วันที่นี่สวยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเต็มๆเลยนะคะ ก็ มีผู้คนมาถ่ายรูปเยอะนะคะ ถ่ายรูปแสงแรกของวันกันนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ค่ะเราถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว อื้อซ่าเนี่ยเราจะ ไปดูกัน